สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ วันนี้นะครับผมอยากเอาข้อมูลตัวหนึ่งในแคตตาล็อกที่มีอยู่ตอนนี้นะครับเป็นของรุ่นใหม่เลยนะครับ รุ่น Isuzu D-Max Blue Power ของเรานั่นเองครับรุ่นใหม่เนี่ย ในนี้เนี่ยหลายๆท่านเปิดดูข้อมูลหลายๆส่วนเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้เป็นข้อมูลสำคัญกับท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยนะครับขออนุญาตเปิดหน้านี้นะ รายละเอียดอื่นๆผมไม่พูดถึงเนาะผมพูดถึงทั้งส่วนนี้เลยนี่ครับจะมีตัวหนึ่งสติกเกอร์ตรงนี้ เห็นไหมครับจะมีอยู่ในทุกแคตตาล็อกเลยนะครับตอนนี้ที่เราจะเจออยู่นะครับ ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลอะไรครับเขาเรียกว่า ECO Sticker นะครับในเทปนี้นะครับผมอยากจะเอาข้อมูลของเรื่องของ ECO Sticker ในรถยนต์นะครับเอามากล่าวให้ท่านผู้ชมทุกท่านฟังนะครับว่ามันมีความสำคัญอย่างไรในการซื้อรถในปีหน้าด้วยนะครับ ครับผมในมือผมนะครับตอนนี้ถือในส่วนของกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะครับมันมีผลอะไรเกี่ยวกับเราในเทปนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว ECO Sticker นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคืออย่างนี้ครับในวันที่1มกราคม59เนี่ยนะครับจะมีกฎหมายตัวหนึ่งบังคับใช้เกี่ยวกับการลดมลพิษนะครับในคาร์บอนไดออกไซด์ในรถยนต์ของเรานะครับแปลว่ารถ ในรถปิคอัพหรือว่ารถยนต์นั่งอเนกประสงค์แล้วแต่นะครับที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า200กรัมต่อกิโลเมตรอันนี้จะมีผลทันทีเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับจะมีการปรับภาษีเพิ่มขึ้นด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าในตัว Isuzu D-Max Blue Power ของเรานะครับมีการปรับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้น้อยลงแปลว่าเราก็จะลดเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนี้ได้ด้วย step แรกนะครับทีนี้มาเกี่ยวโยงอย่างไรกับตัวนี้นั่นแปลว่าใน1มกราคม59นะครับรถทุกยี่ห้อที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับจะต้องติดตัวสติกเกอร์แผ่นนี้ บางท่านมองสติกเกอร์ตัวลอกเปล่าไม่ใช่นะครับจริงๆเป็นตัว A4 นี่แหละเป็นกระดาษ A4 1แผ่นนี่แหละครับแต่ว่าอยู่ที่บริษัทผู้ผลิตจะติดบริเวณไหนนะครับกฎหมายบังคับชัดเจนนะครับว่าให้ติดบริเวณที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Isuzu นะครับเอา Isuzu ก่อนใน Isuzu ของเราเนี่ยนะครับจะติดอยู่บริเวณกระจกบานหน้าเลยนะครับบานหน้าบริเวณด้านของคนนั่งซ้ายนะครับคนนั่งซ้ายได้เห็นชัดเจนเลยนะจะติดอยู่นะครับแปลว่ารถใหม่ทุกคันที่ ยังไม่ส่งมอบลูกค้านะครับเมื่อมาถึงโชว์รูมปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณลูกค้านะครับทุกท่านเลยสามารถไปดูแผ่น ECO Sticker แผ่นนี้ได้นะครับเขาจะเป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างทีนี้ในเนื้อหาของตัว ECO Sticker ครับ รายละเอียดหลักๆเนี่ยนะครับเขาจะประกอบด้วยกัน4ส่วนในแผ่นนี้นะครับเขาจะมีส่วนแรกก่อนส่วนแรกส่วนบนสุดเนี่ยนะครับจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณการ กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเท่าไหร่บอกเลยนะครับวิ่งในเมืองนอกเมืองเท่าไหร่นะครับแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับในส่วนแรกส่วนที่2นะครับจะเป็นเรื่องของมาตรฐานสิ่งแวดล้อมมาตรฐานมอก.และมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่ารถของเราเนี่ยผ่านมาตรฐานอะไรบ้างส่วนที่3นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับนะครับโบชัวปิวครับ ส่วนที่3ครับอีกด้านนึงครับก็คือด้านของฝั่งซ้ายมือถ้าเรามองไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อมูลรถคันนี้เลยนะครับว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรหมายเลขเครื่องอะไรหมายเลขแชสซีอะไรนะเป็นแบบเกียร์แบบไหนน้ำหนักรถโดยรวมเท่าไหร่นะครับคือบอกเลยว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวบ่งบอกของรถคันนี้เลยนะครับส่วนสุดท้ายครับส่วนที่4ก็คือด้านขวามือของกระดาษนะครับเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับบอกมาเลยครับว่าเป็น มีระบบเช่นควบคุมสวิตช์เครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะมีระบบแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะมีเข็มขัดแบบ3ตำแหน่งนะ2จุดรัดได้อะไรเงี้ยคือเขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะมี jam protection มีอะไรคือในรายละเอียดของตัวนี้นะครับเราสามารถดูรายละเอียดโดยเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของรถเลยต่อจากนี้ไปเราจะเห็นภาพนี้ทีนี้บางท่านมองเอ๊ะทำไมของผมตัวเลขผมประหยัดน้ำมันอยู่แค่อย่างคันนี้นะครับผมขออนุญาตเอาคันนี้มา 6.7 แปลว่าอะไรครับแปลว่ารถผมคันนี้โดยรวมแล้วนะครับเขาจะมีวิ่งในเมืองนอกเมืองด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมแปลว่ารถผมคันนี้นะครับ4ประตูคันนี้ เป็น Highlander นะครับ วิ่งได้ 6.7 ลิตรต่อร้อยแปลว่าอะไรครับแปลว่ารถผมเนี่ยในทุกๆ100กิโลเมตรใช้น้ำมันเพียง 6.7 กิโลเมตรต่อลิตรเอง นะครับอันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนแล้วก็ข้างล่างจะมีบอกครับว่าถ้าเปรียบเทียบ ที่เราคุ้นเคยกันกิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็แปลว่ารถของผมเนี่ยวิ่งได้ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรไม่ธรรมดาเลยนะครับการวัดมาตรฐานนี้เนี่ยวัดโดยเขาเรียกว่าวัดจากทีมส่วนกลางของตัวของหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทผู้ผลิตเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้จะไม่สามารถ make sense ขึ้นมาได้หรือว่า ดัดแปลงใดๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะติดอยู่กับรถคันนั้นๆเลยนะครับอย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับคันนี้ของผมปล่อยอยู่ที่ 175 กรัมต่อกิโลเมตรเห็นไหมครับก็ยังน้อยกว่า 200 กรัมต่อกิโลเมตรซึ่งมาตรฐานของกฎหมายตั้งไว้ด้วยนะครับอันนี้คือภาพโดยรวมของ ECO Sticker นะครับแปลว่าอีกหน่อยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเวลาซื้อรถป้ายแดงท่านจะต้องดูตรงนี้ด้วยข้อมูลสำคัญมากนะครับหรือว่าบางท่านไปเดินดูรถไป ดูตามโชว์รูมก็แล้วแต่ท่านสามารถดูรายละเอียดตรงส่วนนี้เพิ่มเติมได้จากตัว ECO Sticker นะครับอันนี้ก็เลยอยากจะในเทปนี้ก็เลยอยากจะมาเล่า เกี่ยวกับเรื่องของตัว ECO Sticker เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับเรามากขึ้นทุกทีแล้วนะครับต่อไปจะต้องมีข้อมูลแบบนี้ให้กับทุกท่านเห็นแล้วด้วยนะครับแล้วก็ Isuzu ของเราเป็นเจ้าแรกที่เป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นเจ้าแรกๆเป็นบริษัทแรกๆเป็น ที่นำตัว ECO Sticker นี้มาใช้ก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ในส่วนเทปนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับอยากจะให้ทุกท่านช่วยแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับใน UNT บอกต่อของเรานะครับทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับส่งข้อคอมเมนต์มาหรือว่าติชมกันต่างๆนะครับทางเราทางทีมงานเนี่ยยินดีที่จะรับทุกข้อเสนอจากทุกๆท่านเลยนะครับเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในเทปต่อๆไปนะครับก็ในเทปนี้ผมขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยคงจะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัว Blue Power ของเราเอามาให้ดูกันครับ อีซูซุอึ้งก้นไต่ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อ สวัสดีครับ